รอบก่อนเนี่ยเรารอคิวเข้าห้องน้ำมาแล้วนะท่านผู้ชม แต่รอบนี้เนี่ยเราจะมารอคิวในคุกกันบ้างนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่ารอคิวเนี่ยรอไปเพื่ออะไรนะ เราจะมาดูพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมกับแมปที่มีชื่อว่า Death Row นะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า Let's go สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้นะฮะผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอของคุณ แล้วสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ผมจะกลับมาตอบคุณอย่างแน่นอน Let's go ชื่อไทย 9243 อาชญากรรม ดื่มน้ำผิดวิธีฮะ ดื่มน้ำผิดวิธี โอเค โอเคท่านผู้ชม การพิพากษาโทษนะฮะนะประหารชีวิตเหรอ เดี๋ยวกูดื่มน้ำผิดวิธีนี้กูต้องมาหารชีวิตเลยใช่ไหม ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เวลาจนถึงการดำเนินการนะฮะ2 วัน วิธีการตุยบันไดอะไรวะเนี่ย กูมาอยู่ที่ไหนนี่คุกไหนนี่ โอเค เราได้รับเอกสารการทำโทษอุ้ยเข้ามาเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหนักโทษเต็มเลยนะฮะต้องบอกเลยว่านักโทษเนี่ยเยอะมากๆ คือมีทรงโกคูด้วย ท่านผู้ชมหัวสีฟ้า ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คิวเราอยู่คิวที่ 33นะท่านผู้ชม ซึ่งผมจะแซงไปเลยนะ เดี๋ยวกูขึ้นมาแค่คิวที่30โอ้ my god โอเค ตอนนี้เราอยู่คิวที่30นะท่านผู้ชม โอ้โห แต่เงินเราขึ้นอยู่นะ ผมอยากออกจากคุกนี้แล้วนะโอ้ไม่ไหวอ่ะคุกนี้มันทรมานมากคุกนี้มันทรมานมาก ผมแค่ดื่มน้ำผิดวิธีเองโดนผู้คุมซ้อมแทบเป็นแทบตายอ่ะท่านผู้ชม ผมต้องมาอยู่ในคุกที่เอาไอ้นี่แสงกูจะต้องไปก่อนนะกูไม่ยอม จะยอมได้ยังไงนะ เพราะว่าเราทนไม่ไหวกับคุกนี้แล้วนะ คุกนี้มันทำให้เรานะทุกทรมานเป็นอย่างมากท่านผู้ชม ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมโดนคนอื่นรังแก ผมโดนผู้คุมทุบตี ผมโดนทุกอย่าง ผมโดนทุกอย่างจริงๆนะฮะจนผมเฮ้ยมันแซงกูได้ยังไงกูจะไปก่อนนะกูจะต้องไปก่อนกูจะต้องได้ขึ้นก่อนนะสวรรค์เนี่ยผมจะต้องได้ขึ้นสวรรค์ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมแค่ดื่มน้ำผิดวิธีนะท่านผู้ชมการดื่มน้ำผิดวิธีที่นี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะเป็นเรื่องที่แบบผิดเป็นอย่างมาก คือกูก็ไม่รู้เหมือนกันแค่ดื่มน้ำผิดวิธีนี่กูต้องโดนเลยใช่ไหมกูต้องตุยเลยใช่ไหมนี่ตุยเย่เลยนะ โอเคโอ้แถวนี้ยังอีกยาวไกลนะท่านผู้ชมอุ้ยเราขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่26แล้วนะต้องบอกเลยว่ารอบก่อนเนี่ยเราไปเข้าห้องน้ำสงสัยเราจะดื่มน้ำในห้องน้ำผิดวิธีนะท่านผู้ชม โอ้ my god แต่รอบนี้เราจะต่อแถวขึ้นสวรรค์โดยมีเอกสารบอกครบหมดแล้ว ผมจะเสียใจหรือไม่รู้ว่าผมจะดีใจดีนะ โอเคเราแซงได้อย่านะนั่นไงผมว่าแล้วผมต้องโดนโถเอ้ยไม่ได้มีเงินสำรองเก็บเอาไว้ด้วยนะท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่คิวที่26นะไม่คิดว่าจะขึ้นมาไวขนาดนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเรานั้นขึ้นมาไวพอสมควร บางอาจอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ไม่ยอมหรอกนะฉันไม่ยอมให้นายแซงฉันได้หรอกจริงๆนะโอ้โหเรามาอยู่ที่คิวที่25แล้วนะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าผมจะได้ไปสักทีจากคุกนี้นะผมทรมานผมอยู่ไม่ได้แล้วผมทนไม่ไหวนะผมต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดทนไหวผมคงอยู่ไปแล้วไม่ต้องมายืนต่อคิวแบบนี้นะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้คือผมทนไม่ไหวแล้วไงเอ้านายทำอย่างนี้ไม่ได้นะจะมาแซงเราเนี่ยนายหัวเกราะตัวสีฟ้า เออเนาะ ผมจะต้องได้ไปก่อนนะจริงๆผมยอมไม่ได้เลยนะฮะข้างหน้า Your time has come ถึงเวลาที่คุณจะไปแล้วเอ้ยมันเป็นทางออกสินะผมต้องแบบคิดมองในแง่ดีว่ามันคือทางออกเอกสารที่เราได้รับมาตอนต้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเอกสารปลอมนะท่านผู้ชมเราจะต้องมาดูกันว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรผมคิดว่าเอกสารที่เราได้รับมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงผมคิดว่าผมจะได้ปล่อยตัวออกจากที่นี่แล้วนะฮะคือไม่ใครที่มายืนต่อแถวเนี่ยคือคนที่ดวงดีมากๆแต่ว่าเอกสารที่ได้รับมาเนี่ยมันไม่ใช่เอกสารจริงเขาทำให้เรากลัวนะท่านผู้ชมซึ่งผมจะไม่กลัว ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วผมโดนมาเยอะแล้วก็ที่นี่ผมจะต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้เดี๋ยว บางอาจจะมาแซงกูเอ้าเอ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 าอ้าวนี่จะมาแซงเหรอเรามีเงินสต็อกไว้เยอะท่านผู้ชมผมไม่ยอมหรอกผมได้เรียนรู้จากแบบห้องน้ำมาแล้วแบบนี้ผมจะไม่มีใครแซงผมได้ผมจะครองพื้นที่นี้ไว้เพราะมันเป็นที่ของผมนะนายจะมาเอาพูดถึงนะจะมาแซงเหรอไอ้คนข้างหลังแซงมันแซงมันอย่าให้มันแซงผม <laughs> โอเคเราก็ยังแซงไอ้ตัวข้างหน้าไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะถ้าเราแซงเนี่ยแล้วคนข้างหลังแซงเราเนี่ยเราซวย <laughs> เอาเขาออกไปเลยวะเขายอมแพ้นะท่านผู้ชมแต่เรานั้นไม่ยอมแพ้ไงเพราะผมจะต้องไปที่ประตูตรงนั้นให้ได้นะท่านผู้ชมประตูที่เราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้านี้จะมีอะไรรอเราอยู่นะฮะคงไม่ใช่บันไดนะคงไม่ใช่บันไดแบบที่ <laughs> ในเอกสารเขียนไว้ตั้งแต่ต้นนะท่านผู้ชมเราจะมารอดูกันฮะ
A few moments later.
ตอนนี้ผมคิดว่าผมมีเงินเยอะมากๆว่ะท่านผู้ชมผมคิดว่าผมนั้นมีเงินอยู่ 3.4.5B แล้วในตอนนี้นะและผมคิดว่าหลายๆคนเขาบอกว่าอย่าแซงคิวแต่ผมนั้นไม่เชื่อว่ะท่านผู้ชมอีสักหนึ่งทีประเดิมก่อนเลย เกือบแล้วนะเกือบแล้ว แค่จี้จุดเนี่ยแค่จี้จุดท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานั้นโดนแซงอีกทีนึงเนี่ยเราซวยแน่นอนนะฮะคือผมอยู่อันดับที่7ว่ะและผมอยากขึ้นไปให้ได้เร็วๆผมอยากเข้ามาตูนแล้วผมรีบนะท่านผู้ชมคือไม่ผมอยาก ผมอยากเข้าสู่ประตูแห่งสวรรค์และข้างหน้านี่มันเหมือนแบบเป็นประตูสีแบบที่น่าไปมากแต่ท่านผู้ชมขอแค่ไม่มีบันไดก็พอนะโอเคนี่เขาบอกแล้วเห็นไหมอย่าแซงคิวนะอย่าได้ไหมอย่าแซงคิวอย่าได้ไหมกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไปยาวกูไปยาวนี่ไงแล้วเขาก็จะแซงกันเองท่านผู้ชมเห็นไหมและเขาก็จะแซงกันเอง ซึ่งอยู่ในเกมการคำนวณของผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไม่ยอมนี่ไงแล้วโดนแล้วโดนและโดนไงไม่ดีโอ้โหขอแล้วกันนะตรงเนี้ยขอแล้วกันนะจุดเนี้ยขอจุด ไม่ยอมครับไม่ยอมนายจะรวยมาจากไหนฉันไม่สนแต่ฉันไม่ยอมไงไม่ดิ เก็บเงินนานๆขอเวลานี้ขอแซงเราอยู่ที่อันดับที่5แล้วนะท่านผู้ชมและผมจะไม่ยอมให้พวกเขาแซงแล้วเรามาที่อันดับที่4นะแล้วผมคิดว่าเราจะได้เข้าสู่ประตูอีกไม่นานแต่ถ้าเกิดผมแซงข้างหน้าเนี่ยผมจะโดนข้างหลังแซงแน่นอนนะท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดว่าข้างหน้าเนี่ยแซงคืนเนี่ยข้างหลังแซงต่อแน่ซวยแน่เราตกไกลแน่นอนนะท่านผู้ชมโอเคเราใกล้จะเข้าสู่ประตูที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่ารอมานานชิบหายเลย ขอ บังอาจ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 อย่า ชิบหายแล้วกูตกมาอยู่ที่อันดับ5ชิบหายอันดับ6มา มาแซงคืนนะ ขอโทษแล้วกันนะที่ตังค์ไม่พอถ้าเกิดมีตังค์นี่เราจัดไปแล้วนะท่านผู้ชมแต่เกิดคือแบบผมมีตังค์ไม่พอ ผมก็แค่รีบอยากจะเข้าสู่ประตูข้างหน้าเท่านั้นเอง มันนิดเดียวท่านผู้ชมมันนิดเดียวจริงๆนะเมื่อกี้นี้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆนะท่านผู้ชมยังไงเราก็จะได้เข้าสู่ประตูข้างหน้าอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะตอนไหนนะแต่คงใกล้แล้วแหละในตอนนี้ ขอร้องไอ้คนข้างหน้าเข้าไปเร็วๆดิกูรีบกูรีบมาว่าเราเข้าสู่อันดับที่5ท่านผู้ชมเรากลับสู่อันดับ5ใช่ไหมใช่อันดับที่5แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เรามีเงินอยู่ 5.6B นะครับผมซึ่งเราจะเอาไว้กันคนที่จะแซงเราในทางข้างหลังนะ แต่ตอนนี้ถ้าผมแซงข้างหน้านี่ผมซวยแน่ๆนะฮะเอ้ยเดี๋ยวรอสองคนนี้เขาใกล้จะเข้าประตูกันนะผมจะแซงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยท่านผู้ชมผมจะแซงแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปเลยแล้วจะมาดูกันว่าเราได้เข้าประตูหรือว่าเราจะได้ออกประตูนะผมจะไม่ยอมแน่นอนเพราะว่าเขาแซงผมไปเมื่อกี้นี้เราไม่ได้วะเราไม่ได้จริงๆไอ้สองคนข้างหน้ารอก่อนรอให้สองคนข้างหน้าเนี่ยไปก่อนนะท่านผู้ชมเอ้ยเขาไปแล้วว่ะท่านผู้ชม เอาวะใกล้ถึงเราแล้วนะท่านผู้ชมผมจะเก็บเงินอีกสักนิดนึงเก็บเงินอีกสักนิดนึงเอาวะยีสแล้วยีสแล้ว อีกนิดเดียวสัก30 บีเราจะได้เข้าสู่ประตูที่มีบันได เขียนกูไม่ยอม นี่แซงไงท่านผู้ชมเฮ้ย39 วิเลยท่านผู้ชมโอ้โห my god โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god อีก30วิท่านผู้ชมอ่ะ เราจะปล่อยไปก่อนยืนเราจะยืนก่อนนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมกลายเป็นแซงกันเองนะท่านผู้ชม20วินาทีสุดท้าย20วินาทีสุดท้ายท่านผู้ชมคือผมแซงเขามาเนี่ยผมจะต้องไม่ยอมนะท่านผู้ชม ไม่ได้ ไม่ได้เอาไว้โอ้โหมันไม่ได้เรากลับมาอยู่ที่เดิม ไม่จริง ไม่จริงนะมาท่านผู้ชมและรอบนี้เรากลับมาอยู่อันดับที่1ใหม่นะซึ่งเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะท่านผู้ชมและมองเลยว่าไอ้คนข้างหลังเนี่ยมันจ้องที่จะแซงผมอยู่นะฮะให้ผมได้ออกจากประตูนี้เถอะผมขอร้องคุณให้ผมออกไปมันจะเป็นเรื่องที่ดีต่อคุณด้วยนะเพราะคนจะได้กลับมาอยู่ที่1ไง <laughs> คือผมตอนนี้คือผมโดนแซงยับยับเลยนะท่านผู้ชมคือเราต้องยืนเฉยๆแล้วนะตอนนี้คือผมต้องฟื้นฟูเงินมากเพราะว่าผมโดนแซงยับยับเลยนะ <laughs> กว่าจะกลับมาอยู่อันดับที่1ได้นี่มันยากลำบากซะเหลือเกินนะท่านผู้ชมโอเครอบนี้ผมต้องลุ้นว่าคนข้างหลังของเราเนี่ยมันจะไม่แซงเรานะฮะซึ่งเขายังไม่รู้แน่นอนว่าเรานั้นมีเงินเท่าไหร่นะฮะเพราะถ้าเขาแซงเราอีกรอบนี้ผมซวยแน่เอ้ย6 5 4 3 2 1 0ไปเลยท่านผู้ชมเราเข้าสู่เดี๋ยวมี cutscene ด้วย cutscene อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ผู้คุมตัว <laughs> ฮะ อุยที่นี่ที่ไหนอ่ะที่นี่ที่ไหนที่นี่คือที่สวรรค์ใช่ไหม เมื่อกี้ เหมือนผมจะตกบันไดนะท่านผู้ชมจริงกูตกบันไดจริงๆนะจริงใบนั้นมันโดนกูโดนผู้คุมผลักตกบันไดนะท่านผู้ชมโอเคบันไดอยู่ข้างหน้าของเราซึ่งข้างบนนั้นผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะท่านผู้ชมคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรวะคือเราจะไปถึงไหมอ่ะคือเราวิ่งไม่ได้ใช่ไหมเราเดินได้อย่างเดียวนะท่านผู้ชมซึ่งโคตรจะไกลเลยนะ <laughs> บอกได้เลยว่าแม่งโคตรจะไกลนะท่านผู้ชมซึ่งเห็นริบหรี่แล้วเหมือนจะใกล้เหมือนข้างบนนั้นมันจะเป็นสวรรค์ใช่หรือไม่สวรรค์ที่ตามหาผมสวรรค์ใช่ไหมผมกำลังไป สวรรค์บนนั้นผมกำลังไป เรามาถึงแล้วเราเห็นแล้วพื้นที่ที่สวยงามที่ผมกำลังตามหาอยู่ในคุกนั้นมันทุกข์ทรมานมากนะฮะตอนนี้เราเหลือเวลาอีกตั้ง1นาทีกว่าๆสวรรค์นี้มีอะไรวะ <laughs> สวรรค์นี้มีอะไรวะโอ้ยมีห่วงยางให้เราเล่นด้วยอ๋อ ที่นี่สินะสวรรค์น่ะสวรรค์มันคือที่นี่สินะ อาจารย์ โอเคโอเคโอ้โหมีท่าเต้นด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหที่นี่ที่พักผ่อนสินะเอาเดี๋ยวหัวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค <laughs> อยู่ดีๆก็นอนโอเค เราเข้ามาถึงที่นี่แล้วนะท่านผู้ชมซึ่งต้องบอกได้เลยว่าที่นี่เป็นสวรรค์ที่ผมกำลังตามหานะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ